ครับเก้าการตั้งคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นครับ เชิญประธานคณะกรรมาธิการเสนอจำนวนและรายชื่อกรรมาธิการครับ
เก้า คณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นจำนวน สิบแปด ท่าน หนึ่ง นายกฤษณุเหลืองพิบูลกิจ สอง นายชูชาติอินสว่าง สาม นายณัฐกิจหนูรอด สี่ นายธนัญชัยแซ่จึง ห้า นายนฤพลสุคนธชาติ หก นายนิคมมากรุ่งแจ้ง เจ็ด นายประกาศิษย์พลซา แปด นายประเทืองมนตรี เก้า นายประหยัดจตุพรพิทักษ์กุล สิบ นายปราณีตเกรัม สิบเอ็ด นายพิสิทธิ์อภิวัฒนาพงศ์ สิบสอง นายวรหินดี สิบสาม นางสาววิภาพรทองโสด สิบสี่ นายสุภชัยกิติภูติกุล สิบห้า นายสมภพถีรพันธ์ สิบหก นายสุวิทย์จำปานนท์ สิบเจ็ด นายอภิชาติงามกมล และ สิบแปด นายอภินันท์เผือกผ่อง
ครับมี